ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
สงครามความอร่อยมาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาสร้างความอร่อย on the beach กันที่เมืองชะอำเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี และผู้ที่จะนำพาแม่ครัวผู้มากฝีมือเมืองชะอำมาโชว์ฝีมือในครั้งนี้ ได้แก่ดารานักแสดงมากความสามารถอย่างคุณแบงค์กฤษฎีพวงประยงค่ะ
สวัสดีครับ ผมแบงค์กฤษฎีพวงประยงครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยท่านผู้ชมฮะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเมืองเพชรบุรีเนี่ยของหวานเขาขึ้นชื่อ และตอนนี้นะฮะผมยืนอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เขาบอกอีกสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือพ่อครัวแม่ครัวครับพ่อครัวแม่ครัวของที่นี่จะมากฝีมือขนาดไหน และจะประกาศสงครามความอร่อยในวันนี้ได้ดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน ไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับ
มาที่ทีมพริกแกงก่อนเลยส่งป้าอัญลักษณ์ป้าชะออน ยอดฝีมือทางด้านอาหารที่ไม่เป็นสองรองใครในเมืองชะอำส่วนทีมเครื่องเทศส่งเป็นพี่เกสรและคุณอรุโนไทยที่มีฝีมือไม่น้อยหน้ามาต่อกรกับทีมพริกแกงศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะต้องช่วยกันลุ้นแล้วนะคะ ทั้งสองทีมเลือกซื้อหาวัตถุดิบในตลาดกันอย่างตั้งใจค่ะ โดยเลือกหาวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพในตลาดมาทำเมนูที่แสนอร่อยอร่อย ทีมพริกแกงจะใช้อะไรมาสยบคู่แข่งนั้น เราตามไปดูกันเลยค่ะ
เอาใบมะกรูดกับใบหัวละพาพี่ก่อน ชูชีปลาทูค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ พอค่ะ เอาพริกนิดหน่อยพอค่ะ โอเคค่ะ พริกค่ะ2 เม็ดพอค่ะ
อันนี้นะคะ หมูจะต้องเป็นหมูหัวสันนะคะ เพื่อมันจะได้นุ่มนะคะ
อันนี้เอาไปทำเมนูอะไรครับ
แกงป่านะคะ
แกงป่าใช้อะไรบ้างครับผม
จะมีมะเขือ ขื่นมะเขือช่อ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ
ครับผมสั่งของได้เลยครับ
ค่ะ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  อันนี้ขายยังไงคะ
170 บาท
อันนี้170นะคะ
เอาโลนึง
เอาโลนึง
นี่เลยค่ะร้านพริกแกงนะคะ
เนี่ยค่ะ
ร้านนี้เลยค่ะ
พริกแกงเผ็ดค่ะ ค่ะ
ได้ของครบยังครับ
ได้ของครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำชูชีปลาทูกันนะคะ
ครบแล้วค่ะ
เราต้องเอาลูกแบบนี้นะคะอ่อนๆแบบนี้นะคะเพื่อจะได้กรอบและอร่อยสดๆจากตลาดนะคะ อะไรอีกมะเขือช่อ เอาดูเม็ดที่สวยดูเม็ดที่สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาพริกอันนั้นอะใส่ลงมา พริกนั้นอะใส่มา 2-3 เม็ดอันนั้นอะ ได้ค่ะ
ได้ของครบยังครับ
ได้ของครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวเลยนะคะ
ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำแห่งนี้ค่ะถือว่าเป็นตลาดที่เป็นศูนย์กลางทางด้านอาหารของชาวชะอำใครอยากได้อาหารสดอาหารสำเร็จรูปภายในตลาดแห่งนี้มีไว้บริการเพียบเลยค่ะ
ตอนนี้ครับผู้เข้าแข่งขันกำลังจ่ายตลาดกันอย่างขมักเขม้นและมุ่งมั่นครับผมก็เลยขออนุญาตแอบมาจับจ่ายใช้สอยของฝากกันสักนิดหนึ่งแต่ท่านผู้ชมครับเมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการเราไปทำความรู้จักคณะกรรมการกันเลยครับ โอ้โหเราได้เห็นผู้เข้าแข่งขันจ่ายตลาดกันอย่างขมักเขม้นและเราได้เห็นแววตาที่มุ่งมั่นของพวกเขาทั้งสองทีมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสงครามความอร่อยในวันนี้จะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนพักสักครู่เดียวครับ
ทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เลือกใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพแต่ว่าเมนูจะเป็นอะไรบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมช่วงหน้ากับสงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War
บิ๊กซีคนละครึ่งจ่ายแค่1ได้ถึง2ไข่ไก่ผลไม้นำเข้าซื้อ1แถม1ของใช้ในบ้านก็ซื้อ1แถม1ทีวี55 นิ้วซื้อ1แถม1สินค้าหลากหลายถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซีถึง7 กุมภาพันธ์นี้
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาดเพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ต้องชาเขียวต้องวิตามินซี
ต้องนี่เลยโออิชิกลิ่นองุ่นเคียวโฮชาเขียวแท้บวกประโยชน์จากวิตามินซีสู ง 200% เหนียวหนึบอร่อยสดชื่น วิตามินซีสูง 200% โออิชิลองเลย
ของไหว้ตรุษจีนครบที่เดียวที่บิ๊กซีสั่งก่อนเฮงก่อน ดาลี่เป็ดพะโล้พร้อมเครื่องในเพียง254 บาท ขนมไหว้ผลไม้มงคลราคาประหยัด รีบจองเลยที่สาขาหรือแค่ไลน์มาโทรมา แล้วรอรับของสดใหม่ตามนัดถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ที่บิ๊กซี
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูกถูกถูกเรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
ฉันเบื่อกับคราบฝังแน่น ผ้าหมอง และเชื้อแบคทีเรีย
ใช้ Vanish Oxy Action ช่วยกำจัดคราบผ้าดูสดใส ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในการซักครั้งเดียว เริ่มกันที่น้ำจิ้ม แค่ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish พลัง Oxy Action ที่มากขึ้น จะเข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส จัดให้หนักขึ้นกับคราบแกงและถุงเท้าที่มาพร้อมเชื้อโรค หมดปัญหาแค่ใช้ Vanish ทุกครั้งที่ซักผ้าดูสะอาด ช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย
ว้าว ดูสะอาด
คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
อ่ะ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว
งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
ลาแล้วลาไปไหนอะลา
บอกลาการคิดหนักบอกลาซาด้าตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
นายกย้ำช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์โควิดให้ครอบคลุมพร้อมสั่งชะลอเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ 20 จังหวัดยังคงเผชิญกับฝุ่นพิษปกคลุมส่วนที่ลำปางเผชิญไฟป่าลามไม่หยุด องค์การอนามัยโลกเตือน 2,500 ล้านคนทั่วโลกยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มเดียวหวั่นเชื้อลุกลาม ติดตามได้ใน TNN ข่าวเที่ยง 11:30 น.ถึง 13 น.
รสชาติที่รอคอยดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยลงตัวดิวเบอรี่แจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ท่านผู้ชมครับถึงเวลาเปิดศึกสงครามความอร่อยประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะฮะตอนนี้ท่านผู้เข้าแข่งขันนะฮะก็เตรียมวัตถุดิบและประจำที่เรียบร้อยแล้วท่านคณะกรรมการก็ประจำที่พร้อมแล้วผมและท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมแล้วย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับทีมเครื่องเทศพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ทีมพริกแกงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
และเมนูที่ทีมพริกแกงนำมาต่อสู้ได้แก่ เมนูปลาทูชูชีและแสนหวานด้วยเนื้อปลาทูสดสด
ส่วนทีมเครื่องเทศก็ส่งเป็นเมนูอย่างแกงป่าหมูอันแสนอร่อยมาต่อสู้กับเมนูของทีมพริกแกงค่ะ
มาพูดคุยกับทีมพริกแกงกันหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ ครับผม
ธัญลักษณ์ศรีสดค่ะ
ครับผมวันนี้ทีมพริกแกงมีเมนูอะไรที่จะมาเอาชนะใจกรรมการครับ
ชูชีปลาทูค่ะ
ชูชีปลาทู
ค่ะ
แล้ววันนี้มีทีเด็ดเคล็ดลับหรือมีไม้ตายอะไรที่จะชนะทีมนู้นไหมครับ
ช่วงนี้นะคะปลาทู
เอาแม่
ปลาทูอร่อยค่ะช่วงนี้ปลาทูอร่อยมากค่ะหน้านี้ค่ะ
วันนี้มีไม้ตายด้วยความสดของปลาทู
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปคุยทางฝั่งทีมเครื่องเทศกันบ้างครับ สวัสดีครับทางฝั่งเครื่องเทศครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
ชื่อ อรุณไทยคงสวัสดิ์ค่ะ
ครับผมฮะวันนี้จะประกอบเมนูอะไรครับ
แกงป่าหมูค่ะ
แกงป่าหมู
ค่ะ
แล้ววันนี้นะฮะมีไม้ตายหรือกลยุทธ์อะไรที่จะเอาชนะทีมฝั่งตรงข้ามไหมครับ
ความสดของหมูแล้วก็เครื่องแกงค่ะ
ครับผม
เครื่องแกงตำเองนะคะ
ครับผมเอาละฮะต้องติดตามดูครับผม มีความคิดเห็นยังไงบ้างฮะกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
ก็วันนี้รู้สึกว่าผู้แข่งขันจะมีความขมักเขม้นนะคะ
ครับผม
แข่งขันกันแบบต้องคว้าชัยชนะอะค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่แน่ใจว่าทีมไหนจะชนะก็เป็นกำลังใจให้เขาก่อนค่ะเดี๋ยวรอชิมก่อนนะคะ
กลิ่นมาแล้วนะคะว่าหอมยั่วยวน
ครับผม
แต่เดี๋ยวเราไปดูรสชาติกันว่าแต่ละทีมนั้นจะมีรสชาติที่อร่อยแค่ไหนค่ะ
ครับผม
ต้องมาลองลุ้นกันค่ะว่าที่ว่าแน่น่ะทีมไหนจะแน่กว่ากันค่ะ
ครับผม
ก็เห็นทั้งสองทีมแล้วนะคะความพร้อมแล้วก็ความเตรียมของวัตถุดิบทั้งหลายที่เตรียมไว้นะคะ
ครับ
สดแล้วก็ ปลาทูอะไรเนี่ยก็สดหมดใช่ไหมคะโอเคค่ะคิดว่าทั้งสองทีมเก่งทั้งคู่ค่ะ
และเมนูที่ทีมพริกแกงนำมาต่อสู้ได้แก่เมนูปลาทูชูชีและแสนหวานด้วยเนื้อปลาทูสดสด
ส่วนทีมเครื่องเทศก็ส่งเป็นเมนูอย่างแกงป่าหมูอันแสนอร่อยมาต่อสู้กับเมนูของทีมพริกแกงค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงเวลาสำคัญนะฮะของสงครามความอร่อยในวันนี้นะฮะนั่นก็คือการที่คณะกรรมการจะได้ชิมอาหารของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมถ้าท่านกรรมการพร้อมแล้วเริ่มชิมได้เลยครับ
ปลาทูมีความสดแล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ
ครับ
เนื้อปลาทูตอนนี้จะมันแล้วก็หวานนะคะ เข้ากันดีค่ะ
ครับผม
อร่อยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เผ็ดร้อนทั้งสองเมนูเลยนะคะ
ครับ
แกงป่านะคะ น้ำพริกเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่ากลมกล่อมแล้วก็แสบร้อนเผ็ดจัดจ้านอร่อยค่ะ
ครับผมเอาละฮะได้เวลาตัดสินผู้ชนะของสงครามความอร่อยในสัปดาห์นี้แล้วนะฮะถ้าท่านคณะกรรมการพร้อมแล้วชูป้ายเลยครับ ผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่ทีมพริกแกง
และผู้ชนะได้แก่ ทีมพริกแกง โอ้โห ใช้ความสามารถที่มีเอาชนะไปได้ในศึกแข่งขันครั้งนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เมนูน้ำพริกแกงฉู่ฉี่ปลาทูเนี่ยเนื่องจากว่า รสชาติที่มีความอร่อยกลมกล่อมนะคะทานแล้วเหมือนละลายในปากเลยค่ะถูกใจค่ะเลยเลือกค่ะ
อ๋อ เป็นรสชาติที่หอมกะทิหอมเครื่องแกงทุกอย่างครบเครื่องนะคะ รสชาติเค็มหวานได้รสชาติของชูชีปลาทูค่ะ และปลาทูสดหอมหวานด้วยค่ะ
ที่ชอบฉู่ฉี่ปลาทูเพราะว่ามันเป็นรสชาติของฉู่ฉี่จริงๆค่ะ มันจะหอมเครื่องแกงนะคะกะทิมันแล้วก็รสชาติเป็นฉู่ฉี่จริงๆค่ะปลาทูสดค่ะอร่อยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทีมพริกแกงนะครับกับเมนูฉู่ฉี่ปลาทูนะฮะต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยเอาชนะใจกรรมการได้เลยนะฮะสุดยอดมากๆครับ แต่สำหรับทีมเครื่องเทศนะครับไม่ต้องเสียใจไปนะฮะเราจะเปิดโอกาสให้แก้มือครับพร้อมสู้ไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละฮะครั้งหน้าต้องสู้ไม่ถอยเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้ววันนี้ครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะฮะวันนี้ครับทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านนุกูลพรสมบูรณ์สิริครับนายกเทศมนตรีเมืองชะอำครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับโรงแรมเบวินโดแอสซีชะอำครับโรงแรมซันมารีนาชะอำครับโรงแรมโกลเด้นบีชชะอำครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วเราทั้งหมดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War
Movie World หนังดังรอบโลก รายการต่อไปพบกับภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games เกมล่าเกม ใน Movie World หนังดังรอบโลก